ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าทาง Roblox ล่าสุด ได้มีการแบนผู้เล่นที่มีชื่อว่า Schlep นะครับหนึ่งในช่องที่ทำการจับ pedo ครับใน Roblox สูงถึง 4 คน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในช่องที่หลายคนต่างเคารพกับการตัดสินใจครับแล้วก็พยายามช่วยเหลือ Roblox ของช่อง Schlep นะ แต่ทาง Roblox กลับไม่เห็นด้วยครับ แล้วทำการแบนช่อง Schlep ถาวร พร้อมทั้งมีการสั่งนะว่า ห้ามให้ช่อง Schlep เนี่ยมายุ่งวุ่นวายเกี่ยวข้องกับ Roblox อีก ไม่งั้นครับทาง Roblox จะแจ้งความครับกับช่อง Schlep รวมไปถึง Roblox ได้มีการออกกฎใหม่ครับ เกี่ยวข้องกับพวกกลุ่มคนศาลเตี้ยด้วย ซึ่งเรื่องเหล่านี้ครับมันเป็นยังไง ในคลิปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ครับ UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์กลุ่มอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ พูดถึงเรื่องของกฎใหม่ครับของ Roblox จะบอกว่าเป็นกฎใหม่ก็ไม่เชิงนะครับ เป็นการประกาศมากกว่านะ โดยทาง Roblox ได้ประกาศไปครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันที่ 7 สิงหาคม ผ่านบล็อกอันใหม่ครับ บล็อกนี้ครับเขียนโดยคุณแมทคาร์แมน หัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยของ Roblox ที่ได้เขียนหัวข้อครับเกี่ยวข้องอย่าง Roblox จะร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไง ซึ่งในเนื้อหาทั้งหมดส่วนใหญ่ครับทาง Roblox จะเอ่ยถึงเรื่องของการร่วมมือกันครับระหว่าง FBI กับตำรวจครับที่ช่วยครับจับผู้เล่นที่ทำผิดครับภายในแพลตฟอร์ม Roblox ถ้าใครจำได้ก่อนหน้านี้ทาง Roblox มันมีประเด็นเรื่องของบุคคลนะครับผู้ก่อการร้ายที่มาพูดคุยครับแล้วใช้เกม Roblox ครับในการที่วางแผนก่อการร้ายนะ จน FBI ครับได้มาจับนะ นี่จึงเป็นเหตุผลนะว่าทำไมทาง Roblox ถึงมีการโพสต์อะไรแบบนี้นะ แต่มันจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งที่มีผลกระทบครับ กับหลายช่อง YouTube Roblox มากมายครับ เกี่ยวข้องกับ Vigilante Group หรือถ้าแปลไทยครับก็คือกลุ่มบุคคลที่เป็นศาลเตี้ย ซึ่งไอศาลเตี้ยที่นี้ครับหมายถึงว่ากลุ่มคนที่พยายามไปจับผู้ต้องหาครับภายในแพลตฟอร์ม Roblox จริงๆ เช่น คนที่มีพฤติกรรมหื่นกาม คนที่มีพฤติกรรม pedo แล้วทำคลิปคอนเทนต์ครับที่เป็นแนวแฉ หรือประจานหรือจับครับ อย่างเช่นช่องอย่างรูเบนซิม กินเลโก้แคท เชเรฟ พาโรกวามโก ที่ทำคอนเทนต์แนวนี้นะครับเป็นหลัก คือในกรณีของกินเลโก้แคทกับรูเบนซิมเนี่ยไม่ได้ทำบ่อยนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูที่ช่องอย่างเชเรฟกวามโก้หรือพาโรเนี่ยจะทำคอนเทนต์แนวเนี้ยบ่อยมาก โดยทาง Roblox ได้มีการประกาศชัดเจนนะว่า ใครก็ตามครับที่เป็นกลุ่มคนเกี่ยวข้องกับศาลเตี้ยเนี่ยทาง Roblox จะแบน Account นะครับรวมถึงลบบัญชีนะออกจากแพลตฟอร์ม Roblox ด้วย โดยอ้างว่าการทำแบบนี้ครับมันผิดกฎ Community Standard แล้วก็ Term of Use ของ Roblox เอง ซึ่งทาง Roblox ก็ได้มีการพูดเสริมนะว่า การกระทำของกลุ่มคนศาลเตี้ยเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงที่จะมีผู้เล่นครับโดนประจานโดยผู้ที่ไม่หวังดี และอาจทำให้การดำเนินการทางกฎหมายของทาง Roblox และตำรวจล่าช้ากว่าเดิม ซึ่งเอาจริงๆคือมันก็มีเหตุผลนะครับ เพราะว่าการที่หลายคนครับมีการประจานหรือแฉ โดยทำคลิปไปก่อนครับก่อนที่จะแจ้งความทำให้เรื่องเนี่ยครับมันแจ้งความได้ยากขึ้น เพราะว่าสุดท้ายครับคนที่โดนแฉเนี่ยก็สามารถไปปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ หรือไปแก้ไขครับต่างๆได้นะเพื่อหลีกเลี่ยงครับการโดนจับนะครับหรือว่ามีความผิดจริง หรือในบางครั้งครับที่คนแฉเนี่ยดันแฉผิดซะเองครับ อย่างเช่นเคสของบองกี้ดอสกับแคมไกซ่าครับถ้าใครจำได้จากช่องของกวามโก้ก็พาโล คือถ้าใครที่ดูคลิปของช่องจีบีหรือดูช่องแคมไกซ่าหรือดูช่องบองกี้ดอสตอนให้แก้ต่าง แล้วเอามาเทียบกับพาโลกับกวามโก้นะ จะเห็นได้ชัดว่าข้อมูลนะครับมันแทบจะต่างฟ้ากับเหว คือเราไม่สามารถยืนยันได้ว่าใครพูดจริงพูดเท็จนะ แต่ว่าข้อมูลที่ปรากฏจากปากของช่องจิบบีหรือแคมไกซ่าหรือบองกี้ดอสเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นข้อมูลที่เป็นการตอบโต้จากเจ้าตัวจริง ในขณะที่เรื่องของข้อมูลจากกวามโก้หรือพาโลเนี่ยในหลายครั้งนะที่ทางช่องเองเนี่ยพยายามใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลนะครับ คือต้องเข้าใจว่าไอการที่จะกล่าวหาคนไทยเนี่ยมันก็ต้องใช้กฎหมายไทยใช่ไหมแต่ปัญหาคือพี่กวามโก้แกเนี่ยไปเถียงทนายไทยเฉยเลย หนังซ้ำข้อมูลหลายอย่างครับที่มันได้ข้อมูลจาก ChatGPT มาสรุปอีกทีหนึ่ง ตรงเนี้ยทำให้เรื่องของการที่แฉครับหรือการทำตัวเป็นศาลเตี้ยใน Roblox เนี่ยมันไม่โอเคครับ คือในมุมผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ควรเพลาๆอะครับ เพราะว่าหลายช่องใหม่ๆช่วงเนี้ยพยายามใช้เรื่องของการประจานการแฉ ยูทูบเบอร์คนสร้างเกม Roblox เนี่ยในการทำเงินมากกว่าการทำคอนเทนต์ที่พยายามปกป้องคนจริงๆครับภายในแพลตฟอร์ม คือคุณจะเห็นได้ว่าช่องเหล่านี้แทบจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องประจานเนี่ยสแปมนะครับเป็น milk content หรือเป็นคอนเทนต์ที่ทำหลายคลิปต่อเนื่องมาก อย่างเช่นเคสบองกี้ดอสเนี่ยโดนไป 3 คลิป ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้องทำเยอะขนาดนั้น คือพี่เกหิวตังหรือว่าอะไรนะไอคลิปแบบเนี้ยเรื่องเดียวเนี่ยคนจบได้นะ ซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นแบบนั้นนะครับที่บางทีเนี่ยการทำตัวเป็นศาลเตี้ยครับมันเลยไม่โอเคครับกับใน Roblox ยิ่งช่องใหม่ๆที่ข้อมูลก็เริ่มบิดเบือนมากขึ้น คือการที่มันมีช่องประจานเยอะขึ้นเนี่ยมันไม่ดีขึ้นเลยนะมันกลายเป็นว่าช่องเหล่านี้ครับยิ่งขาดความรอบคอบมากขึ้นซึ่งหลังจากที่ทาง Roblox ประกาศเรื่องของกลุ่มคนศาลเตี้ยไปนะครับก็มีคนหนึ่งครับช่องหนึ่งที่โดนทาง Roblox เนี่ยเชือดไก่ให้ลิงดูก็คือช่องอย่าง Schlep ช่อง Schlep เนี่ยผมพูดตามตรงนะว่าผมติดตามช่องนี้มาตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ทำคอนเทนต์จับโจรนะครับแต่ว่าพักหลังเนี่ยช่อง Schlep เริ่มมีการเปลี่ยนคอนเทนต์นะถ้าใครที่ติดตามช่อง Schlep ช่วงที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าช่อง Schlep มีการทำคลิปไปจับ pedo จริงๆครับในชีวิตจริงในช่วงที่ผ่านมานะเอาตรงๆคือผมเคารพการทำของ Schlep นะครับเพราะว่ามันต่างจากการที่ช่องประจานช่องแฉหลายช่องทำกันก็คือทางช่อง Schlep แกทำคลิปครับแล้วก็จับครับในเวลาเดียวกันแทนที่จะทำคลิปแฉก่อนแกทำคลิปครับไว้ท้ายสุดแล้วก็เอาคลิปนั้นเนี่ยครับไปสรุปผลนะครับกับสิ่งที่แกทำซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ Schlep ทำเนี่ยหลายคนยกย่องมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการปกป้องแพลตฟอร์ม Roblox แต่ว่าในมุมหนึ่งก็คือมันก็คือการเป็นศาลเตี้ยครับอยู่ดีไปจับคนที่เรามองว่าเป็น pedo หนังซ้ำเนี่ยในหน้าคลิปของช่อง Schlep ทุกครั้งเลยนะมันจะเขียนว่า บุคคลดังกล่าวที่ปรากฏในคลิปยังไม่นับว่ามีความผิดซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เอ๊ะทำไมมันถึงเขียนแบบนั้นเพราะว่าคนที่จับเนี่ยอาจจะเป็นแค่ผู้ต้องหาครับในช่วงเวลาดังกล่าวยังไม่ใช่คนที่ทำความผิดจริงซึ่งอันนี้ก็น่าคิดนะว่าการที่ Schlep ทำแบบนี้ครับ มันโอเคหรือเปล่าซึ่งทาง Roblox เนี่ยคงจะมองว่ามันไม่โอเคครับโดยทำการแบนช่อง Schlep ครับทุก Account ผมย้ำนะว่าทุก Account ต่อให้สร้างใหม่ครับก็โดนแบนอยู่ดีครับโดยทาง Roblox ยังมีการส่งจดหมายให้กับช่อง Schlep ด้วยนะว่าถ้า Schlep ยังทำคอนเทนต์แบบนี้หรือวุ่นวายกับแพลตฟอร์ม Roblox อีกทาง Roblox จะมีสิทธิ์แจ้งความ Schlep ได้นะครับกรณีเนี้ยคล้ายกับตอนรูเบนซิมโดนซึ่งแน่นอนว่าทางช่อง Schlep นะก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะทาง Roblox แบนเขาถาวรแล้วก็มีการเตือนเขาอีกโดยทาง Roblox ได้บอกกับช่อง Schlep นะว่าสิ่งที่ Schlep ทำครับมันผิดอยู่3อย่างอย่างเช่น1คือเป็นการจำลองครับหรือแกล้งเป็นเด็กครับพูดคุยภายในแพลตฟอร์ม Roblox เพื่อตามจับ pedo ครับ1แล้วก็ข้อ2คือทาง Schlep เนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวครับเช่นใบหน้าชื่อที่อยู่เป็นต้นของผู้ต้องหา3คือช่อง Schlep ครับมีการล่อครับบุคคลดังกล่าวมาพูดคุยจริงๆครับในชีวิตจริงซึ่งเอาตามความจริงคือมันขัดต่อกฎของ Roblox ด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยซึ่งสิ่งที่ Schlep ทำครับคือทาง Roblox ก็มองว่า Schlep เนี่ยอย่าปกป้องเด็กเราเข้าใจนะแต่สิ่งที่แกทำเนี่ยมันไม่โอเค ซึ่งแน่นอนว่าพอเรื่องแบบนี้มันเกิดครับ หลายคนก็มองว่าทาง Roblox เนี่ยพยายามปกปิดหรือช่วยเหลือเปโดครับ พร้อมทั้งติด #FreeSchlep นะครับ พยายามสนับสนุนนะสิ่งที่ Schlep ทำ คือส่วนตัวมองว่าสิ่งที่ Schlep ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดนะ มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โอเคดี ประเด็นคือช่อง Schlep เนี่ยเขาร่วมมือกับทางตำรวจนะครับ แล้วก็ถ้าใครจำได้อะช่อง Schlep เคยพูดถึง Roblox ด้วยว่า Roblox เนี่ยคือเขาเคยส่งเรื่องเนี้ย เรื่องการที่จับเปโดเนี่ยให้กับทาง Roblox Support นะครับ แต่ทาง Support ไม่สนใจครับ ไม่มีการแบน account ดังกล่าว จนกระทั่งเขาเนี่ยมีการโพสต์หรือพูดถึงบน Twitter ซึ่งตรงเนี้ยคือ มันก็น่าคิดนะว่าถ้าพี่แกจะเล่นแบน Schlep ออกจากแพลตฟอร์ม แต่พี่แกกลับไม่สามารถควบคุมปัญหาดังกล่าวได้ แล้วมันจะแบนช่อง Schlep ไปเพื่ออะไร คือเอาตรงนะสุดท้ายครับ วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยที่ดีที่สุดนะ คือการที่ทาง Roblox เนี่ยใส่ใจกับการตรวจสอบมากขึ้นนะครับ ปัญหาก็คือ Roblox แกไม่ได้ใส่ใจไง ถ้าคุณย้อนดูเดือนที่แล้วครับ กรกฎาคม ปัญหาเยอะมาก นึกสภาพดูว่าดราม่าเท็ดดี้อ่ะกว่าจะโดนแบนถาวรได้ ใช้เวลานานมากนะครับ บุคคลเนี้ยไม่ใช่เปโดนะ แต่เป็นคนที่ทำ map ครับ support คนเปโด หรือ support ครับ คอนโด แต่ว่ากลับใช้เวลาโดนแบนนานมาก ในขณะที่ช่อง Schlep ครับ โดนแค่ไม่กี่วันนะ 3 วันครับหลังจากข่าวใหม่ประกาศ อันนี้มันก็น่าคิดนะว่าทาง Roblox ครับ คิดยังไงกันแน่กับบุคคลที่เป็นศาลเตี้ยกับเปโด คือเข้าใจว่าการที่จัดการบุคคลศาลเตี้ยเนี่ยมันก็ใช่มันดีแหละ ผมมองว่ามันโอเค แต่ว่าการที่เลือกแบนช่อง Schlep เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดครับสำหรับทาง Roblox คือเตือนดีๆก็ได้อะไม่น่าแบนก่อนนะ อีกอย่างหนึ่งคือช่อง Schlep เนี่ยอย่างน้อยนะ ผมว่า เขายังจับคนที่ทำผิดจริงๆอะ อันนี้ผมคิดแบบหนึ่งนะ แต่ว่าก็อย่างว่าครับ บุคคลที่ช่อง Schlep จับมักจะมีขึ้นเตือนเสมอนะว่า ยังไม่ถือว่าผิดจริง ก็ อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องคิดกันดีๆครับ กับการที่ จะเป็นศาลเตี้ย คือบ้านเมืองมีกฎหมายเนาะสุดท้ายเราก็ต้องพึ่งครับเจ้าหน้าที่อยู่ดี คือถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานดีครับ ผมเชื่อว่าเราคงไม่มีบุคคลที่เป็นศาลเตี้ยครับ ปรากฏในแพลตฟอร์ม Roblox หรอก เชื่อเถอะนะ สำหรับคลิปนี้นะผมขอครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม